สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โพดมีกระเป๋ามาอวด คือโพดชอบอะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สวย คือกระเป๋า ได้แจกฟรีมามิสเตอร์นะคะ ที่บริษัทแจก ปีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ได้แบบสีสันแดงแรงฤทธิ์ปกติที่ได้นะคะ เป็นสีดำ ถึงสาวๆทุกคนนะคะที่หาแฟนฝรั่งนะคะ เป็นแฟนชาติไหนก็ได้ คนไทยก็ได้นะ แต่เน้นๆเป็นแฟนฝรั่ง เพราะว่า โป้เองอ่ะมีสามีเป็นฝรั่งไง แล้วก็จะมีสาวๆหลายๆคนก็มาพูดคุยมาสอบถามเหมือนกันนะคะ เพราะอยากได้แฟนฝรั่ง เวลาคุณคบกับใครอะนะ ไปเดทเฉยๆอะแค่ไปเดท ยังไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นแฟนกับเขาหรือคุณไปผูกมัดเขาแล้ว คุณมีคำถามว่าแล้วถ้าฉันยังไปติดต่อกับคนอื่นอีกได้ไหม ได้ค่ะ เราไม่ได้โกหกใคร เราไม่ได้หลอกลวงใคร เพราะว่าตราบใดที่เรายังแค่เดท เรายังไม่ได้ไปตกลงกับเขาว่าเราจะเป็นแฟนกันนะ เรามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์ที่จะติดต่อใครอีกกี่คนก็ได้ เพราะเราและเขาก็ต้องการที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะ อันนี้คือความจริงนะ แต่เวลาเรามีการพูดคุยการสอบถามก็ อย่าไปโกหกเขา ถ้าเขาโกหกเราอันนั้นก็เรื่องของเขา ผลมันจะได้รับที่การกระทำของเขาเองแหละ แต่สำหรับเราเราไม่โกหก เราบริสุทธิ์ใจ เพราะว่าการที่เราบอกเขาไปว่าเราไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ ถ้าเขาชอบเรา เขาอาจจะ ทำอะไรขึ้นมาเพื่อให้ชนะใจเรา แต่ถ้าเขาไม่ได้ชอบเราจริง เขาจะถอยไปเอง เราก็จะค่อยๆตัดตัวเลือกออกไปนะ อันนี้คือจุดหนึ่งนะ ที่มาบอกให้ฟัง แล้วก็อีกอันหนึ่งอะ ถ้าคุณมีคำถามสงสัยอะไรก็ตามในขณะที่เรากำลังเดทกันอยู่เนี่ย แล้วมันมีคำถามขึ้นมาอยากจะถามอยากจะรู้อะถามไปเลย ไม่ต้องไปคิดว่าเอ๊ะ มันจะเหมาะสมไหม มันจะเป็นการไปบีบบังคับเขาหรือเปล่า หรือมันจะเป็นการใดๆที่เราคิด ไม่ต้องคิด อยากรู้ก็ถาม ถามแล้ว ดู feedback เขาดูว่าเขาจะตอบยังไง หรือเขาจะปฏิเสธไม่ตอบหรืออะไรยังไง เราก็จะได้เอาข้อมูลจากเขาอะมาพิจารณาว่าทำไมล่ะ เขามีเหตุผลอะไรถึงไม่ตอบคำถามนี้ล่ะ เขามีอะไรปิดบังไว้หรือเปล่า ทำไมเขาถึงตอบแต่เหมือนกับตอบไม่หมด อะไรแบบนี้นะ เราก็ต้องพิจารณาเอานะคะ วันนี้มาฝากให้2ข้อพอ เพราะว่าโบ๊ทต้องรีบเผ่นเข้าบ้านแล้ว ถ้าทางฝนจะลงแน่ๆ พายุจะมาแน่ๆเลยนะคะ ไปละ bye bye สวัสดีค่ะ หิ้วกระเป๋าไปช้อปปิ้งดีกว่า